iPhone Air สอง มาพร้อมกล้อง สอง ตัวแล้ว แต่คุณคิดว่า Apple จะปรับเปลี่ยนอะไรให้พอดีกับการออกแบบที่บางเฉียบ ข่าวล่าสุดจากทิปสเตอร์ชื่อดังจากจีน Digital Chat Station บนวีโบกล่าวว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone Air สอง อย่างจริงจัง และมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมายที่คุณคงต้องการรู้ ดีไซน์ที่บางเฉียบยังคงอยู่ iPhone Air สอง จะยังคงคงความบาง และน้ำหนักเบาของรุ่นก่อน รวมถึงหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้วความคมชัดสูงรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และระบบ Face ไอ ดี ที่ปลอดภัยเช่นเดิม แต่จุดเปลี่ยนที่น่าตื่นเต้นคือการอัปเกรดกล้องหลังเป็น สอง ตัว คาดว่าจะประกอบด้วยกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้องอัลตราไวด์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลด้วย ซึ่งจะช่วยให้ถ่ายภาพได้หลากหลายมุมมอง และรายละเอียดมากขึ้นอย่างมาก คำถามที่น่าสนใจ กล้อง สอง ตัวนี้จะสามารถบันทึกวิดีโอ Spatial เหมือน iPhone สิบเจ็ด รุ่น มาตรฐานหรือไม่ และ Apple จะจัดการกับพื้นที่ภายในโมดูลกล้องอย่างไร ให้พอดีกับกล้อง สอง ตัว โดยที่ยังคงความบางของ iPhone Air สอง ไว้ได้ นอกจากนี้ Digital Chat Station ยังโพสต์ภาพเรนเดอร์อย่างไม่เป็นทางการแสดงให้เห็นความเป็นไปได้ของดีไซน์ iPhone Air สอง ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ข้อมูลเพิ่มเติม iPhone Air รุ่นแรกเปิดตัวเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับการปรับปรุงโครงสร้างภายในโดยย้ายฮาร์ดแวร์ต่างๆ ไปติดตั้งภายในโมดูลกล้องหลังขนาดใหญ่ ทำให้บอดีมีความบางเพียง ห้าจุดหก มิลลิเมตร แต่จำกัดพื้นที่สำหรับกล้องหลังเพียงหนึ่งตัว กล้องหลัง iPhone Air รุ่นแรกมีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รองรับการซูม สอง เท่า แต่ไม่มีกล้องอัลตราไวด์ iPhone Air สอง มีโอกาสใช้ชิปเซ็ต เอ ยี่สิบ Pro ที่มีประสิทธิภาพสูง และประหยัดพลังงานมากกว่าเหมือน iPhone สิบแปด Pro และ iPhone สิบแปด Pro Max นอกจาก iPhone Air สอง และ iPhone สิบแปด Series Apple ยังมีแผนเปิดตัวสมาร์ทโฟน พับจอได้รุ่นแรก และอาจมี iPhone สิบแปด อี ราคาประหยัดในต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด คุณคิดอย่างไรกับการอัปเกรดกล้อง สอง ตัวของ iPhone Air สอง คุณคาดหวังอะไรอีกจาก iPhone Air สอง และคุณคิดว่า Apple จะปรับเปลี่ยนอะไรให้พอดีกับการออกแบบที่บางเฉียบ พูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นได้เลย